นี่ทุกคนครับ เสื้อตัวนี้นะผมซื้อมาจากช็อปเลยนะ ของแท้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้แล้วก็ทักมาหลังไมค์ได้เลยนะครับ
บิ๊กไบค์ชายหนุ่มที่เพิ่งเรียนจบมหาลัยและยังคงไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งเพราะด้วยเกรดเฉลี่ยของเขาที่จบออกมานั้นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ทำให้บริษัทไหนที่เขายื่นใบสมัครไปก็ปฏิเสธกลับมาเสียหมดแต่บางที่ที่รับเขาเข้าทำงานเขาเองกลับเลือกที่จะปฏิเสธเพราะรู้สึกไม่ใช่ทางทำให้ตอนนี้เขาที่ยังคงว่างงานก็มาเริ่มไลฟ์สดขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมมือสองที่บรรดาแฟนเก่าสาวสวยสายเปย์ในตอนที่ที่ยังเรียนมหาลัยนั้นเคยซื้อให้
เฮ้ยให้ตายสิ ขายได้แค่ตัวสองตัวเองอะและแบบนี้เงินมันจะไปพอใช้ได้ไงเล่า นี่ถ้าเอามาขายตั้งแต่ตอนเรียนอยู่แล้วก็ คงขายได้ดีแน่ๆ ระดับเรียนมหาลัยอย่างเราน่ะคงมีแต่คนรุมซื้อแน่ๆ บ้าชิบ
บิ๊กไบค์นั่งไล่ตอบข้อความหลังจากลงไลน์เรียบร้อยแล้วแต่ทว่าเขากลับขายได้เพียงสองตัวเท่านั้นจากเสื้อผ้าเป็นสิบตัวถึงจะได้เงินมาในจำนวนหลักพันแต่มันก็ดูจะไม่ค่อยพอใช้สำหรับคนอย่างเขาสักเท่าไหร่ อันที่จริงสมัยมหาลัยบิ๊กไบค์เคยได้เป็นถึงเดือนมหาลัยและยังเป็นหนุ่มป๊อปที่มีแต่คนรู้จักเพราะหน้าตาที่หล่อเหลาทำให้ถึงแม้บ้านของเขาจะไม่ได้รวยและไม่ได้เรียนเก่งอะไรแต่บิ๊กไบค์ก็มักจะมีโอกาสได้ควงสาวๆหลายๆคนในมหาลัย รวมถึงเขาที่เป็นไบเซ็กชวลก็ได้มีโอกาสลองควงหนุ่มไฮโซอยู่บ้างเช่นกันและพวกเขาเหล่านั้นก็ซื้อของราคาแพงมากมายให้กับบิ๊กไบค์อยู่เสมอจนบิ๊กไบค์กลายเป็นคนติดหรูไปโดยปริยาย แต่น่าเสียดายที่แฟนสาวไฮโซคนล่าสุดของเขานั้นบอกเลิกเขาไปไม่นานทำให้ตอนนี้บิ๊กไบค์ที่ไม่มีงานทำจึงไม่มีใครคอยเปย์ซื้อนู่นซื้อนี่ให้หรือแม้แต่ให้เงินเอาไว้ใช้จนเขาต้องบากหน้าออกมาเป็นพ่อค้าจำเป็นเสียอย่างนั้น แต่ทว่าจู่ๆขณะที่บิ๊กไบค์กำลังเลื่อนอ่านข้อความของลูกค้าที่ทักมาถามเกี่ยวกับเสื้อผ้าก็มีข้อความจากชายคนหนึ่งเด้งขึ้นมาและข้อความนั้นก็ทำให้บิ๊กไบค์รีบกดเข้าไปอ่านทันทีด้วยความสนใจ
สวัสดีครับ ติดต่อจาก The Moon Club พอดีว่าทางเราสนใจอยากให้คุณมาทำงานด้วย การันตีค่าตอบแทนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไป ถ้าสนใจพรุ่งนี้ ห้าโมงเย็นมาเจอกันที่ The Moon Club นะครับ งานอะไรวะเนี่ย ได้เงินตั้ง ห้าหมื่น บาท แถมเป็นแค่เริ่มต้นด้วยงั้นเหรอ The Moon Club คุ้นๆเหมือนเคยได้ยินชื่อที่ไหนนะ
บิ๊กไบค์พูดกับตัวเองเบาๆหลังอ่านข้อความจนจบเขาครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะตอบตกลงไปทางแชทนั้นทันที บิ๊กไบค์มาถึงที่หน้าร้าน The Moon Club ในเวลาห้าโมงพอดีเขายืนชะเง้อชะแงอยู่ไม่นานกาดหน้าร้านก็เดินเข้ามาถามทำให้บิ๊กไบค์โชว์ข้อความที่เขาได้รับเมื่อคืนให้กาดหน้าร้านดู
สวัสดีครับผมกำลังรอคุณอยู่เลยคุณบิ๊กไบค์ใช่หรือเปล่าครับ เออใช่ครับ คุณคือคนที่ทักผมมาเมื่อวานสินะครับว่าแต่งานที่ว่าเนี่ยมันคืองานอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
เมื่อกาดพาบิ๊กไบค์เข้าไปในโซน วี ไอ พี ของร้านเขาก็เจอเข้ากับคุณก้องภพที่เป็นเจ้าของคลับและยังเป็นคนทักข้อความไปชวนให้บิ๊กไบค์มาที่นี่ และเมื่อแขกที่เขาเป็นคนชวนยิงคำถามเข้าประเด็นมาขนาดนี้คุณก้องภพจึงเอ่ยตอบทันที
คุณพอจะรู้จักงานที่เรียกว่าโฮสใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคืองานที่ผมหมายถึงถ้าเกิดว่าคุณสนใจ เดี๋ยวนะครับโฮสเนี่ยนะหมายถึงผู้ชายขายน้ำหรืออะไรเทือกๆนั้นอย่างนั้นเหรอครับ เออจริงๆก็ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวหรอกนะครับ มันอยู่ที่ความสมัครใจของคุณมากกว่านะครับแต่ว่างานหลักๆของโฮสแล้วเนี่ยก็คือก็แค่นั่งดื่มกับลูกค้าให้ลูกค้าซื้อเครื่องดื่มกับทางเราให้ได้มากที่สุดแล้วคุณก็จะได้ส่วนแบ่งจากตรงนั้นด้วยนะ เงินเดือนเริ่มต้นที่ทางคลับเราให้จริงๆนะมันก็อยู่ที่ หมื่นห้าพัน ต่อคนเท่านั้นแหละครับแต่ว่ารับรองเลยรูปร่างหน้าตาแบบคุณเนี่ยแค่เชียร์ขายเครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆก็ได้ส่วนแบ่งไปแล้วเหรอครับแถมยังได้ทิปมืออีกต่างหากนะครับถ้าจะรับงานอื่นๆพวกเพื่อนเที่ยวหรืออะไรแบบนี้ก็สุดแล้วแต่คุณจะตัดสินใจเลยนะครับแต่ทางผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีใครที่มาทำงานกับผมแล้วได้เงินเดือนน้อยกว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือนแน่นอนครับ
ก้องภพอธิบายยาวเหยียดให้บิ๊กไบค์เข้าใจแต่บิ๊กไบค์ที่ได้ยินอย่างนั้นก็ยังดูมีท่าทีที่ลังเลอยู่ไม่น้อยก้องภพจึงพูดเสริมต่อ
ผมเห็นคุณในไลฟ์สดแล้วก็ถูกใจหน้าตาของคุณมากเลยรับรองเลยครับว่าแขกต้องชอบคุณมากแน่ๆคุณน่ะได้ผลประโยชน์เต็มๆเลยนะครับลองคิดดูดีๆล่ะ เอาวะไหนๆที่ผ่านมาก็หากินกับผู้หญิงตั้งหลายครั้งหลายคราแล้วนี่นะ กับแค่งานแค่นี้ก็คงไม่น่ายากเท่าไหร่หรอกมั้งแค่ต้องอาศัยความแพรวๆสักหน่อย แล้ว ผมต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ
คุณก้องภพพาบิ๊กไบค์ไปที่ห้องแต่งตัวในขณะที่ host คนอื่นๆก็กำลังเตรียมตัวสำหรับทำงานในค่ำคืนนี้ที่ The Moon Club จะมีธีมชุดในแต่ละสัปดาห์สลับผลัดเปลี่ยนกันไปและ host ทุกคนจะต้องแต่งตัวเหมือนกันเพื่อง่ายต่อการที่ลูกค้าจะรู้ว่าใครคือ host เสื้อเชิ้ตแขนยาวคอปกสีดำที่แหวกอกจนเกือบถึงสะดือกับกางเกงยีนแฟชั่นสีขาวเข้ากันกับรูปร่างของหุ่นของบิ๊กไบค์เป็นอย่างดีช่างแต่งหน้ากับช่างทำผมประจำคลับจับเขาไปจัดแจงหน้าผมอีกเล็กน้อยก่อนที่เขาจะเดินตาม host คนอื่นๆขึ้นไปที่เวที เสียงเพลงแนว อี ดี เอ็ม ดังสนั่นลั่นคลับ เสียงกรี๊ดแตกแตนจากสาวๆรอบสารทิศดังขึ้นเมื่อโฮสต์หนุ่มหลายสิบคนเดินเรียงกันออกไปบนเวทีรูปตัวที ชายหนุ่มหลายคนที่เคยทำมาก่อนโยกตัวไปตามจังหวะเสียงเพลงบิ๊กไบค์ที่เคยไปเที่ยวคลับอยู่บ้างก็เริ่มโยกตัวไปมาตามจังหวะก่อนที่ดีเจตาไวคนหนึ่งจะเอ่ยขึ้นทำให้ไฟสปอตไลท์รวมถึงสาวๆในร้านหันมาทางเขาเป็นตาเดียว
โอ้โหโอ้โห คืนนี้ The Moon Night มีเซอร์ไพรส์น้องโฮสต์คนใหม่บิ๊กบอย หล่อขาวแน่นมาเลยนะครับเนี่ย
เสียงเฮดังขึ้นทั่วร้านบิ๊กไบค์ที่ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นและสนุกไปกับงานก็ยิ้มและโบกมือให้กับลูกค้าที่หันมากรีดกราร์ดใส่เขาไม่นานทุกคนก็ลงจากเวทีเพื่อไปบริการลูกค้าที่เป็นสาวๆซะส่วนมาก แต่ทว่าไม่ทันที่บิ๊กไบค์จะได้เดินไปถึงโต๊ะไหนก็มีกลุ่มสาวสวยมาดึงตัวเขาให้ไปนั่งที่โต๊ะด้วยทันที
มาใหม่เหรอคะพวกพี่ไม่เคยเห็นเลยอะ
ครับ เพิ่งมาวันนี้วันแรกเลยครับ พวกพี่มากันบ่อยเหรอครับเนี่ย อยากดื่มอะไรหรือเปล่าครับ ผมจะบริการเต็มที่เลยนะ
แหมแหมดื่มนะมันแน่อยู่แล้วค่ะสุดหล่อว่าแต่บิ๊กไบค์ใช่ไหมน่าเราน่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งข้างๆกับบิ๊กไบค์ใช้นิ้วเรียวลากลงที่กลางอกของเขาอย่างยั่วยวนบิ๊กไบค์ที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นเสือผู้หญิงอยู่พอตัวก็จับมือเธอคนนั้นไว้หลวมๆและตอบกลับไปพร้อมกับสายตาที่อ่อยเหยื่อสุดฤทธิ์
ครับ ผมชื่อบิ๊กไบค์
โอ้ยน่าขี่มากทั้งชื่อทั้งหุ่น นี่น้อยๆหน่อยจ้ะน้องก็พรุนหมดแล้ว แหมพวกแกก็พอกันนั่นแหละเออเอางี้นะจ๊ะในฐานะที่มาทำงานวันแรกวันนี้พวกพี่ขอซื้อดื่มน้องแบบไม่อั้นเลยจัดมาเลยค่ะ
สิ้นเสียงสามสาวก็ยกเหล้าที่มีสีสันหลายสีขึ้นดื่มพร้อมกันและไม่วายที่จะให้บิ๊กไบค์โฮสหน้าใหม่ที่ถูกใจพวกเธอเหลือเกินดื่มเข้าไปด้วยหลายช็อต กลายเป็นว่าคืนนั้นเพียงคืนเดียวโต๊ะของสามสาวก็เหมาซื้อดื่มกับบิ๊กไบค์รวมกันเกือบสามสิบดื่มตามข้อตกลงที่คุณก้องภพได้บอกกับบิ๊กไบค์ก็คือหนึ่งดื่มเขาจะได้ถึงสามร้อยแปดสิบบาทแค่นั้นก็ทำให้เขาตาลุกวาวกับเงินที่ตัวเองหาได้ในวันเดียวแล้ว บิ๊กไบค์เริ่มจับทางการทำงานได้และด้วยหน้าตาที่หล่อเหลากับหุ่นที่ได้รับการดูแลอย่างดีทำให้ในคืนต่อๆมาบิ๊กไบค์ก็กลายเป็น host คนฮอตที่ตกลูกค้าได้ระนาว ทำให้เขาได้ไปหลายดื่มในคืนเดียวและมันก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดบิ๊กไบค์ก็ได้ขึ้นแทน host อันดับหนึ่งทั้งๆที่เพิ่งทำงานได้เพียงสองอาทิตย์ และเมื่อเขาทำงานเป็น host ที่นี่ได้สี่เดือนบิ๊กไบค์ก็มีเงินเก็บอยู่ในบัญชีถึงเจ็ดหลักเพราะเป็นถึง host อันดับหนึ่งของคลับ นอกจากนี้เขายังสามารถส่งเงินให้แม่ใช้ได้อีกเดือนละหลายแสนจนตอนนี้แม่ของเขาไม่ต้องทำงานงกๆอีกต่อไปแล้ว
เจอกันอีกแล้วนะครับคนสวย วันนี้มาคนเดียวเหรอครับ เดี๋ยวผมอยู่เป็นเพื่อนเองนะ อยากดื่มอะไรหรือเปล่าครับ
แหมบิ๊กไบค์เรียกคนสวยๆเนี่ยลืมชื่อพี่หรือเปล่าจ๊ะถ้าเป็นแบบนั้นพี่เสียใจแย่เลยนะ
โธ่พี่น้ำใครจะลืมชื่อพี่ได้ลงแล้วครับ มาซื้อดื่มผมบ่อยขนาดนี้ วันนี้ผมจะสวิตพี่น้ำเป็นพิเศษเลยนะครับ
อืมถ้าน้องบิ๊กไบค์หอมแก้มพี่สองข้างคืนนี้พี่เหมาให้ห้าสิบดื่มไปเลยจ้ะเอาไม่เอา
โอ้โห เอาสิครับ ได้ทั้งหอมคนสวย ได้ทั้งขายดื่มแหมพี่น้ำเนี่ย สวยแล้วก็ยังใจดีอีกนะครับ
บิ๊กไบค์ก้มลงไปหอมแก้มหญิงสาวที่อายุมากกว่าเขาทั้งสองข้างและเธอก็ทำตามบอกเอาไว้จริงๆน้ำเป็นสาวออฟฟิศที่มีตำแหน่งค่อนข้างสูงทำให้มีเงินเดือนหลักแสนเลยทีเดียวและเธอก็ยังเป็นสาวโสดที่รักสนุกทำให้เธอชอบมาเที่ยวบาร์โฮสบ่อยๆแต่ครั้งนี้เธอจะติดอกติดใจบิ๊กไบค์มากเป็นพิเศษ จนถึงขั้นที่ว่าเพียงแค่บิ๊กไบค์ออดอ้อนนิดหน่อยว่าอยากไปเที่ยวต่างประเทศบ้างเธอก็จัดการจองตั๋วชั้น Business Class สำหรับทั้งคู่และพาบิ๊กไบค์ไปเที่ยวปารีสทันที แถมยังไม่วายพาบิ๊กไบค์ไปช้อปปิ้งของแบรนด์เนมหลายอย่างโดยที่เธอเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเพียงแค่เพราะบิ๊กไบค์เอ่ยปากขอเรียกได้ว่าเธอหลงเด็กหนุ่มคนนี้แบบหัวปักหัวปั๊มโดยที่ไม่ได้คิดเอะใจอะไรเลยสักนิด และหลังจากกลับมาจากปารีสแล้วเธอก็ยังคงไปเที่ยวหาบิ๊กไบค์ที่บาร์โฮสอยู่บ่อยๆรวมถึงคืนนี้ด้วยเช่นกันที่เธอซื้อดื่มจากบิ๊กไบค์ไปหลายหมื่นจนตัวเองเมาไม่ได้สติ แต่ทว่าคืนนี้บิ๊กไบค์ยังคงต้องบริการโต๊ะอื่นอีกทำให้นอกจากน้ำแล้วก็ยังมีคนอื่นที่เข้ามาเปย์ดื่มให้กับเขาอีกมากมาย จนเรียกได้ว่าบิ๊กไบค์เองก็ดื่มกับแขกจนเกือบเมาหัวทิ่มแต่ยังโชคดีที่เป็นคนคอแข็งทำให้ยังพอมีสติรู้เรื่องอยู่บ้าง
เมาหนักเชียวนะวันนี้ สงสัยได้ดื่มเยอะน่าดูเลย ก็เกือบเกือบแปดสิบนะครับ แต่รีบออกมาก่อน เพราะนัดกับเสี่ยไว้นี่แหละ ดีมาก เป็นเด็กดีแบบนี้เสี่ยชอบ งั้นถือซะว่าคืนนี้เสี่ยเหมาดื่มต่อเองก็แล้วกันนะ
บิ๊กไบค์ขึ้นมานั่งบนรถหรูที่เบาะหลังกับก้องภพ ที่แท้จริงแล้วหลังจากบิ๊กไบค์เข้ามาทำงานที่คลับได้ไม่นานนอกจากเขาจะตกลูกค้าได้แล้ว บิ๊กไบค์ก็ยังมีอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญอีกคนหนึ่งนั่นก็คือก้องภพที่เสนอตัวมาเป็นเสี่ยเลี้ยงให้เขาและด้วยความที่เสี่ยก้องภพจ่ายหนักก็ทำให้บิ๊กไบค์ตกลงแบบแทบจะไม่ต้องคิด ทำให้บิ๊กไบค์มักจะได้เข้านอกออกในเพนท์เฮาส์หรูของเสี่ยก้องภพอยู่บ่อยๆและด้วยความโลภบวกกับที่บิ๊กไบค์ไม่ได้จริงใจกับเสี่ยตั้งแต่แรก ทำให้ที่ผ่านมานั้นทุกครั้งที่บิ๊กไบค์ได้มาที่นี่เขาจะชอบลักเล็กขโมยน้อยของแพงๆที่เสี่ยก้องภพมีไปเสมอไม่ว่าจะเป็นแหวนทองแหวนเพชรนาฬิการาคาหลักล้านรวมถึงเงินสดบางส่วนเวลาที่เสี่ยก้องภพวางกระเป๋าตังค์ทิ้งเอาไว้ โดยที่เขาไม่เคยถูกจับได้เลยสักครั้งเพราะเสี่ยก้องภพเองก็มีเยอะมากจนไม่ได้มาสังเกตอะไรเล็กๆน้อยๆที่หายไป และถึงแม้บิ๊กไบค์จะมีเงินมากมายแต่เขาก็ใช้เงินไปเยอะเหมือนกันพักหลังๆนี้บิ๊กไบค์มักจะเอาเงินไปซื้อของแบรนด์เนมแพงๆรวมถึงบิ๊กไบค์ราคาแพงอย่างดูคาติที่เขาอยากได้มานาน ทำให้ตอนนี้เงินเก็บของบิ๊กไบค์ก็เริ่มล่อยหลอไปเรื่อยๆแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะถือว่ายังไงเขาก็ยังมีเสี่ยก้องภพคอยดูแลและยังคงทำงานเป็น host อันดับหนึ่งต่อ โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าแท้จริงแล้วเสี่ยก้องภพมีธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่ทำอยู่นั่นก็คือ The Moon Casino นั่นเองและแม่ของบิ๊กไบค์ก็เป็นลูกค้าประจำเสียด้วย ใช่แล้วที่แท้เงินทุกบาททุกสตางค์จำนวนหลายแสนต่อเดือนที่บิ๊กไบค์โอนให้แม่แม่ของเขาก็ชอบเล่นการพนันเป็นทุนเดิมก็อัปเกรดตัวเองจากการเล่นในบ่อนธรรมดามาเล่นในคาสิโนหรู ในช่วงแรกๆนั้นแม่ของบิ๊กไบค์ก็มักจะเล่นได้เสมอจากเงินทุนที่มีเพียงหลักแสนก็เพิ่มเป็นหลักหลายสิบล้านจนข่าวรู้ไปถึงหูของเสี่ยก้องภพทำให้เสี่ยเริ่มมาจับตาดูและให้ลูกน้องส่งนักเล่นของคาสิโนไปเล่นด้วยเพื่อให้แม่ของบิ๊กไบค์แพ้จนเสียเงินหลักสิบล้านนั้นไปโดยที่เสี่ยก้องภพเองก็ไม่ได้รู้ว่าคนคนนั้นคือแม่ของบิ๊กไบค์ แม่ของบิ๊กไบค์เล่นจนเสียเงินสิบล้านที่ได้มาไปจนหมดแต่ด้วยความโลภและคิดว่าตัวเองจะเล่นได้จึงได้ยื่นกู้กับทางคาสิโนเพราะคิดว่ายังไงบิ๊กไบค์ก็คงส่งเงินมาให้อยู่ดี แต่ยิ่งเล่นก็ยิ่งแพ้ยิ่งเสียจนหนี้ที่มีบานปลายเงินที่บิ๊กไบค์ส่งมากี่แสนกี่แสนก็ไม่พอ จนตอนนี้แม่ของบิ๊กไบค์ติดหนี้คาสิโนอยู่เกือบสิบล้านเพราะถูกเสี่ยก้องภพส่งคนมาโกงโดยที่บิ๊กไบค์เองก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งที่บิ๊กไบค์ตื่นมาในเพนท์เฮาส์ของเสี่ยก้องภพเพราะเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นเป็นแม่ของเขานั่นเองที่โทรมาหาตั้งแต่เช้าเพราะมีเรื่องเดือดร้อน
ฮัลโหลแม่โทรมาทำไมแต่เช้าเนี่ยมีเรื่องอะไรเหรอ
เออคือลูกพอจะมีเงินให้แม่ไหม พอดีว่าตอนนี้แม่เป็นหนี้อยู่แม่ก็เลยอยากจะขอเงินลูกไปจ่ายหนี้หน่อย
ฮะ แม่เป็นหนี้เนี่ยนะ ผมส่งเงินให้แม่ใช้เดือนละเกือบล้านเนี่ยแล้วแม่จะเป็นหนี้ได้ไงอย่าบอกนะว่าแม่เอาไปเล่นพนันจนหมดตัวนะเล่นขนาดนั้นไปเล่นที่คาสิโนมาหรือไง
ก็ใช่นะจ๊ะแต่ว่าตอนแรกน่ะแม่เล่นได้เป็นสิบล้านเลยนะเพิ่งจะมาเสียช่วงหลังๆนี่เองถ้าลูกให้เงินแม่สักหน่อยมาใช้หนี้แม่ก็โอเคแล้วล่ะลูก
เอ้ยแม่นะแม่ แล้วนี่แม่ติดหนี้เขาเท่าไหร่
เออ แปดล้าน
แปดล้านผมไม่มีให้แม่หรอกนะมากขนาดนั้นเนี่ยตอนนี้ผมเนี่ยมีอยู่ไม่ถึงสามล้านนะ
อย่ามาโกหกหน่อยเลยจะไม่มีได้ยังไงแกเป็นถึงโฮสอันดับหนึ่งเลยนะไหนจะมีเสี่ยเลี้ยงอีกแกอีกแค่เงินแปดล้านให้แม่ไม่ได้หรือไง
ผมก็ต้องใช้เงินนะแม่หามาก็ต้องใช้สิ นี่ผมเพิ่งจะออกรถมาเองนะ
โอ้โห นี่แกเอาเงินไปทำอะไรไร้สาระละสิถึงไม่มีให้แม่ก็เอาเถอะถ้าแกหามาให้แม่ไม่ได้ภายในสามวันแกก็รอรับศพแม่ได้เลยมันไม่ปล่อยแม่แน่
พูดจบแม่ของบิ๊กไบค์ก็ตัดสายไปทันทีตอนนี้เขาแทบล้มทั้งยืนบิ๊กไบค์ทั้งโมโหทั้งสับสนเขาได้แต่คิดไม่ตกว่าจะทำยังไงให้มีเงินพอที่จะไปใช้หนี้ให้แม่ตั้งมากมายขนาดนั้น บิ๊กไบค์ตัดสินใจเอาของที่เคยขโมยเสี่ยก้องภพไปขายทิ้งแต่นั่นก็ทำให้เขาได้เงินมาไม่มากพออยู่ดี แต่เมื่อบิ๊กไบค์คิดว่าจะกลับไปเอาของมาขายใหม่เขาก็ต้องตกใจเมื่อการ์ดไม่ยอมให้เขาเข้าไปในห้องด้วยเหตุผลที่ว่าเสี่ยก้องภพกำลังอยู่กับเด็กคนใหม่ที่เขาเพิ่งไปติดพันทำให้ตอนนี้บิ๊กไบค์กลายเป็นหมาหัวเน่าไปโดยปริยาย บิ๊กไบค์หอบเงินทั้งหมดที่มีกลับไปหาแม่ที่บ้านแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้เข้าไปในบ้านเขาก็เห็นว่าตอนนี้แม่ของเขากำลังโดนชายฉกรรจ์ สามสี่ คนรุมซ้อมอยู่ทำให้บิ๊กไบค์รีบวิ่งเข้าไปทันที
นี่หยุดนะเว้ยทำอะไรอ่ะแบบนี้ผิดกฎหมายนะเว้ย กลัวตายละ นี่แม่มึงใช่ไหมฮะ มันติดหนี้อยู่แปดล้าน จะเอายังไง
บิ๊กไบค์โยนกระเป๋าใบใหญ่ที่มีเงินสดอยู่ในนั้นราวๆหกล้านจากการขายรถขายของที่ขโมยมาและเงินที่เคยโกงเสี่ยก้องภพและขโมยมาจากตู้เซฟไปให้กับกลุ่มชายฉกรรจ์ทันที
มีแค่หกล้านเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วอีกสองล้านเดี๋ยวไปหามาให้ทีหลัง
จบคำคนเหล่านั้นก็นับเงินทั้งหมดก่อนจะหอบกระเป๋าใบนั้นจากไปทันทีและไม่วายทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอีกสองล้านบิ๊กไบค์จะต้องหามาให้ได้ภายในอีกสามวันเท่านั้นนั่นยิ่งทำให้เขาเครียดเข้าไปใหญ่เพราะตอนนี้บิ๊กไบค์ก็แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวแล้ว บิ๊กไบค์กลับไปทำงานที่คลับอาศัยคารมและความเป็นโฮสต์อันดับหนึ่งทำให้เขาได้เงินหลักแสนต่อคืนรวมกับเงินเก่าที่กำลังจะออกในอีกสามวันพอดี แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังขาดไปอีกตั้งหนึ่งล้านแต่เขาก็อับจนหนทางมากแล้วจริงๆ
นับให้ตายก็ได้แค่ล้านเดียว แม่นะแม่ แล้วแบบนี้อีกล้านหนึ่งผมจะไปหามาจากไหนทันแล้วเนี่ยให้ตายสิวะแบบนี้ตายแน่
เขานั่งนับเงินสดที่กองอยู่ตรงหน้าแต่ถึงอย่างนั้นเขาดูจะอับจนหนทางที่จะหาเงินมาจ่ายหนี้ทั้งหมดแล้วจริงๆจนตอนนี้บิ๊กไบค์คิดไปถึงว่าเขาจะหลอกน้ำหญิงสาวที่คอยเลี้ยงเขามาฆ่าเพื่อเอาเงินเก็บในบัญชีของเธอดี แต่บิ๊กไบค์ก็ขี้ขลาดเกินกว่าจะทำอะไรแบบนั้นได้จนเขาต้องสลัดความคิดนั้นทิ้งไปแต่บิ๊กไบค์ที่กำลังนั่งกลุ้มใจอยู่นั้นก็ต้องสะดุ้งโหยงเมื่อมีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เขากับแม่รีบช่วยกันเก็บเงินสดทั้งหมดใส่กระเป๋าก่อนที่บิ๊กไบค์จะเดินไปเปิดประตูทันทีและพบว่าคนที่มาหาเขาถึงที่ในวันนี้ก็คือ เจ้าหนี้ที่กลับมาทวงหนี้ที่เหลือตามวันที่นัดไว้บิ๊กไบค์ที่พยายามเจรจาถึงเรื่องเงินอีกหนึ่งล้านแต่มันก็จะดูไร้ผลและเขาก็ยิ่งสิ้นหวังเมื่อได้ยินสิ่งที่พวกมันพูด
ขาดอีกหนึ่งล้านกูไม่ให้มึงเลื่อนแล้ว แม่มึง ติดหนี้พ่อพูนมานาน จนมันกินเวลามากเกินไปแล้ว ถ้ามันขาดอีกล้านหนึ่งเนี่ยงั้นควักลูกตาพวกมึงออกมาคนละข้างเป็นไงฮะ ข้างละห้าแสนสองข้างกันล้านพอดี <laughs> เฮ้ยจับมัน
ไม่เอา อย่านะ
บิ๊กไบค์กับแม่ควักลูกตาคนละข้างจนทำให้ทั้งคู่กลายเป็นคนตาบอดถึงจะไปหาหมอทันก็แค่ช่วยให้ไม่ตายเท่านั้นและกฎหมายก็ไม่สามารถเอาผิดอะไรได้เช่นกัน บิ๊กไบค์ต้องออกจากการเป็นโฮสต์เสียอาชีพที่ทำเงินให้เขามากที่สุดไปและกลายมาเป็นคนพิการที่ต้องอาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคนงานก็ไม่มีเงินก็ไม่เหลือสักบาท โดยที่เสี่ยก้องภพที่มีเด็กคนใหม่ก็ไม่เคยหันมาเหลียวแลและไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นคนโกงเงินแม่ของบิ๊กไบค์จนทำให้ทั้งสองมีสภาพแบบนี้ เหมือนเป็นผลกรรมที่บิ๊กไบค์ไปหลอกเอาเงินคนอื่นมาเสมอและยังโกงเงินคนที่ให้โอกาสตัวเองอีกด้วยทำให้ชีวิตของบิ๊กไบค์ตอนนี้ตกต่ำถึงขั้นสุดแล้วจริงๆ